นี่ส่วนข่าวนี้นะสาเหตุเดี๋ยวต้องไปดูว่ามาจากตัวคนมาจากรถหรือว่ามาจากถนนมาจากอะไรกันแน่ผู้หญิงคนนี้ขับเบนซ์มาค่ะเบนซ์สีแดงนะปรากฏว่ามีจังหวะเสียหลักคุณพุ่งขึ้นฟุตบาทไปชนกับร้านริมทางยังไม่จบค่ะไปชนกับเสาไฟหักโค่นแล้วก็ไปชนกับท้ายรถบัส
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ อือฮึ อ่าฮะ
ทีนี้ไฟลุกท่วมเลยค่ะ
คนเจ็บออกมาจากตัวรถแล้วครับ ไปอยู่ในรีสอร์ท รถดับเพลิงกำลังอยู่ระหว่างร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นรถเก๋งสีแดงนะครับ รถเก๋งสีแดง โน่นครับ น่าจะเมามา ชนมาเนี่ยครับ
โอ้โห
นี่ค่ะคุณผู้ชม
คุณดูสภาพความเสียหายของทั้งหมดนะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์คันนี้
นี่นะครับเป็นรถเก๋ง
ข้างทางต่างๆรวมถึงรถบรรทุกเออรถบัสที่เสียหายด้วย
ตอนนี้เพลิงไหม้รถเก๋งอยู่นะครับ
ค่ะแล้วต้องดูนะว่าสรุปแล้วข่าวนี้มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ
คนเจ็บออกมาจากตัวรถแล้วครับ ไปอยู่ในรีสอร์ท
และคนขับรอดหรือไม่
รถดับ
ใช่
อ่า
เพลิงกำลังอยู่ระหว่างร้อยยี่สิบห้านะครับ
เพราะว่าเห็นสภาพไฟท่วมขนาดนี้บางคนบอกว่าโอ้โหคนขับไม่น่าจะรอดโดนย่างสดหรือเปล่า
ครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะรถที่กำลังไหม้รถเก๋งคุณสืบสกุลดูออกไหมเนี่ยว่าเป็นรถเก๋งสีแดง
โอ้โหเป็นแต่ซากแล้วคุณ
เออ
อืม
นี่คือเบนซ์สีแดงนะคะทะเบียนสองกไก่สเสือห้าสองเจ็ดหนึ่งทะเบียนกรุงเทพเจ้าหน้าที่นะกว่าจะฉีดน้ำเพื่อดับไฟได้ครึ่งชั่วโมงค่ะทีนี้ก็ไปดูสภาพรถเก๋งโอ้โห โดนไฟไหม้ทั้งคันน่ะ
ครับ
คนขับคือนางสาวจิดาภารุ่งเรืองกรอายุสามสิบเก้าปีนะคะเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะกระแทกบริเวณหน้าอกแล้วก็ช่วยเหลือเนี่ยๆอันนี้ตอนช่วยเหลือคนขับออกมาได้หลังจากนั้นเนี่ยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานเนี่ยก็นำตัวคนขับรถคือนางสาวจิดาภาเนี่ยส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมนางเอ่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเลยนะคะ
ครับ เออนี่ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
เออเพราะว่าเห็นจากซากรถแล้วโอ้โหตอนแรกคิดว่าไม่เหลือนะฮะ
เออแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้นี่คุณดูตอนที่ฉีดน้ำดับไฟแล้วสิซากรถอะไม่เหลือสีเดิมอยู่เลยอะค่ะ
ครับ ครับ
ไฟมันไหม้ไฟมันคลอกไปหมดเหตุการณ์นี้ตอนที่ตัวนางสาวจิดาภาขับรถมาเนี่ยนะคะเสียหลักแล้วก็พุ่งขึ้นฟุตบาท
ครับ
พอพุ่งพุ่งขึ้นฟุตบาทตรงนั้นน่ะมันจะมีร้านค้าข้างทางอยู่ใช่ไหมนี่
นี่ฮะ
ปรากฏว่าไปชนกับร้านค้าข้างทาง
กวาดไปหมดเลยนะดูสิคุณดูสิความเสียหายอ่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะ
ครับ
เกลื่อนกระจายเต็มถนนเท่านั้นไม่พอเสาไฟส่องสว่างตรงนั้นน่ะก็โดนชนจนหักโค่นมาต้นหนึ่งโอ้ยอันนี้คือตรงข้างหน้าใช่ไหมคะ
กระจังหน้าเบนซ์นะอืมส่วนนี้
ตัวกระจังหน้าของรถเบนซ์แล้วนี่ท้ายรถบัสคุณเห็นไหมนั่นน่ะยับเลยอ่ะ
ครับ
ขนาดรถใหญ่เพราะอะไรหลังจากชนเสาไฟส่องสว่างแล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถบัสแบบนี้ค่ะ
เออคนขับรถบัสนะเจ้าของรถบัสบอกว่าจอดรถบัสคันนี้อยู่ดีๆนะฮะก็มีรถมาชนและเชื่อไหมชนจนรถบัสรถใหญ่คันนี้กระเด็นมาเป็นสิบสิบเมตร
ค่ะ คือเหมือนกับเคลื่อนตัวมาข้างหน้าแปลว่าแรงอัดแรงกระแทกเนี่ยมันแรงมากๆนะ
เออ เจ้าของรถยังตกใจเลยโอ้รถผมใหญ่นะยังโดนกระแทกมาขนาดนี้ฮะ
ใช่ นี่แต่อย่างหนึ่งนะดูสิตอนที่ช่างภาพของเรานักข่าวของเราลงพื้นที่ไปทำข่าวฝนตกลงมาตลอดเลยอะ
ครับ
แล้วพื้นถนนนะคะก็เปียกฉ่ำไปด้วยฝนเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็ถ่ายภาพในพื้นที่ที่เกิดเหตุเอาไว้ใช่ไหมสันนิษฐานว่าคนขับอะส่วนหนึ่งนะตัวคนขับเองผู้หญิงที่ขับเบนซ์น่ะน่าจะขับมาเร็วด้วยและสองก็คือถนนนะคุณ
ครับ
ถนนนะมีฝนตกลงมาคงถนนลื่นละค่ะทีนี้พอรถถลายไปชนโอ้โหดูสภาพรถมองไม่ออกเลยอะว่าเป็นเบนซ์เหลือแต่ซากเป็นเขม่าแบบนี้เลยนะคะ
อืม ครับ